เอาละครับ สวัสดีครับผมกาพวกผม newzkung กับการ review เกม The Crooked Man part ที่ เจ็ด แล้วนะครับ The Crooked Man โอเค แล้วไงต่อเรามาที่โรงพยาบาลใช่ไหมหรือว่าที่ไหนวะ ที่ที่ที่ต่อไปที่ผมลืมแล้วมันคือที่ไหน เออ ที่นี่มันไกลมากเลยอะ ใช้เวลาตั้งวันหนึ่งกว่าจะเจอกว่าจะถึงเนี่ย ทั้งวันเลย ที่นี่ก็เหมือนอ๋อโรงเรียน เหมือนโรงเรียนที่ถูกทิ้งร้างไว้อะ ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ ฉันคิดว่าฉันควรจะอะ ฉันคิดว่ามีคนอยู่ข้างในมั้ง ลองดูดีกว่า คนหรือผีจ๊ะ Julius Stone Law School อ๋อโรงเรียนกฎหมายของอีคนเก่านี่เอง ใกล้จะ พัง ใกล้จะถูกทำลายแล้วนะจ๊ะ ห้ามเข้า แล้วกูก็เข้าไปใช่ไหม เฮ้ นี่มันชื่อโรงเรียนในในแผ่นพับนี่นะ ไอ้ใบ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 ขับขี่ไอ้ใบ ใบทะเบียนใบนั่นแหละ เขาอาจจะอยู่ที่อาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้นะ อ่า โอ้โห สภาพบอกตรงๆนะ เหมือนมิซาโอะมากเลย นี่มิซาโอะนี่วะ ป้ายอย่างนี้มิซาโอะเลย ที่ดับเพลิง โอเค Exam result are posted here ผลสอบอยู่ตรงนี้ เอ่อ ไปไหนดี บันไดเหมือนมิซาโอะเลยอะ What What the hell is that? นั่นอะไรอะจ๊ะ นั่นใครอะ ฉันมองไม่ค่อยเห็นใน ฉันมองรู้สึกว่าในความมืดฉันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อะ ใครวะ เอ่อ X X จะไม่ใช่ Z X Z Z X X ใช่ไหม What โอ้เหมือนเป๊ะเลยมิซาโอะเลย ทำไมกราฟิกเดียวกันเออใช่ อาร์ พี จี เหมือนกันนี่วะ ลืมไป กล่องใส่เครื่องมือ What the กล่องนี้หนักมากเลย ฉันควรจะเอาเครื่องมือสองอย่างนี้ไป เครื่องมืออะไรวะ สองในสามอ่ะทำไมไม่เอาหมดเลยวะ มี screwdriver มี crowbar มีไขควง มีค้อน แล้ว crowbar คืออะไรวะ ชะแลง เอ่อไม่เลือกได้สองอันวะ มีชะแลงงัดของ hammer ตี screwdriver ไว้ไข ประโยชน์มันก็มีได้เหมือนกันนะ ชี้เหอะ เออไม่ต้องเลือกด้วยว่าไม่เข้าใจ ฉันจะกลับมาถ้าเกิดต้องการอะไร เอาเดี๋ยวไม่ได้เหรอวะ ทำไม อ๋อ ได้พอดีมือไม่พอใช่ไหมมือไม่ว่างเลยต้องเอาทีสอง ใช้ปะมีหนังสือมากมาย ลำบากกูอีกเก้าอี้เลื่อนได้ไหมเนี่ยแล้วนี่ทำไมเข้าไปได้วะ ถังขยะ นี่เต็มไปหมดเลยมี ตู้เย็นบ้างเปล่า ตู้ที่เต็มไปด้วยรายงาน ลิ้นชักลิ้นชักของเต็มไปหมดเลย มีแจกันดอกไม้ ที่จับแล้วพิษติดพิษ <laughs> ไม่ใช่ละคนละเกม crowbar กับ screwdriver ใช่ไหม ลำบากจริงเลยที่ต้องมีอ่ะอ๋อเดินไม่ได้เอาติดไอ้นี่ เนี่ยละ กระดาษที่มีข้อสอบ สักอย่างหนึ่ง อูเก้ อ่านถึงก็ช่างมันนะแม็กควาย กับ ลิฟตี้ลีวิสชื่อก็ประหลาดเหลือเกินที่ดับเพลิงโอเค ห้องอะไรเนี่ย หนังสือเต็มไปหมดเลย หน้าต่างมืดมาก ถังขยะว่างเปล่าหนังสือเต็มไปหมดเลย มี กล่อง กล่องนิรภัยเปิดอยู่ สงสัยจังเลยว่าจะเจอซิสซี่เปล่าวะอยากเจอซิสซี่อะ แต่ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับที่นี่นะซิสซี่ มีตู้น้ำได้เหมือนกันเป๊ะมิซาโอะ ตู้น้ำไม่ทำงาน หิวน้ำแดกไม่ได้ ห้องบรรยาย ประตูล็อกอะโอเค ห้องคอมพิวเตอร์อะเล่นคอมไม่ได้ ที่ดับเพลิงอีกละไอที่ที่เตือนภัย power ล็อกล็อกหมดเลยทั้งทั้งโรงเรียนเลยล็อก แล้วจะเอาคอนกับแฉลงก็ ไขควงทำแล้วเนี่ย มีชั้นล่างชั้นบนเลย อ๋อใช่เออถูกแล้ว ถังขยะว่างเปล่า ตู้น้ำไม่ทำงานก๊อกน้ำเหมือนมิซาโอเป้เลย มีเครื่องมือ ทำความสะอาดอยู่ข้างในห้องนี้ห้องไรเนี่ยหนังสือทำไร มันเป็นมันจะเป็นไดอารี่อ่ะ อ่ะนะ มิเชล หรือไมเคิลวะ <laughs> มิเชล dissertation made it into a scientific magazine การคำพูดของไอการทักอย่างหนึ่งของมิสของมิเชลอ่ะ ได้กลายเป็น เหมือนเหมือนเป็นการวิจารณ์หรือการ แถลงเหมือนการเขาเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละนึกไม่ออกนึกคำแปลไม่ออก ได้ลงหนังสือวิทยาศาสตร์ด้วย magazine วิทยาศาสตร์ด้วยฉันดีใจที่กับเขาด้วย ฉันรู้ว่า ตอนตอนที่ตอนที่เขามาร่วมร่วมชั้นกับฉันอ่ะเขาได้เป็น ยิ่งใหญ่อย่างนี้แน่ๆฉัน Did like here and I ฉันตกใจได้เมื่อฉันรู้ว่ามันเกิดเขากับวันเกิดฉันอ่ะวันเดียวกัน ฉันเลยใช้วันเกิดฉันเป็น รหัสผ่าน ฉันรู้สึกดีมาก เอ้ยฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันควรจะเปลี่ยนมันเหรอ รหัสผ่านแล้วมันเกิดมึงวันเกิดอะไรอ่ะ วันที่เท่าไหร่อ่ะจะรู้ไหม เนี่ยกล่องที่มีรหัสผ่านแต่ไม่รู้วันเกิดก็ทำอะไรไม่ได้ มีเครื่องปริ้นเอ้เครื่องแฟกซ์เอ้เครื่องก๊อปปี้ ซีล็อกอะ โอเค เก้าอี้ผลักไม่ได้นั้นไปต่อเลย ซินดี้ปีเตอร์สัน แอนดรูว์โรบินสันวัตเตอร์ มีรหัสหกตัวด้วยอะ เอาเข้าไป มีอีเวนต์อยู่ตรงนี้ จอห์นเคส วัตโอ้ ที่เตือนภัยดับเพลิงนี่อะไรเอ่ย มีเอกสารอยู่บนโต๊ะ มีกุญแจใส่ไปห้องอื่นด้วย กุญแจห้องจอห์นเคสโอเคคุณคุณนะจอห์นเคส ขยะเต็มเต็มไปหมดเลย ตู้เอกสารตู้หนังสือเต็มไปหมดเลยหนังสือ สักอย่างหนึ่ง เวลาเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเวลาเปลี่ยน เอ่อกฎหมายของพวกเราก็ไม่มีประโยชน์อีกแล้ว เราต้อง surpass the father of our law เดินหน้าต่อไปเพื่อหาความจริงเหรอจ๊ะยังไง ช่างมัน รู้สึกรหัสมันจะเยอะมากเกินไปแล้วนะ กล่องสมบัติเยอะมากเลย ไอ้กล่องที่ใส่รหัสผ่านเยอะมากเลยแล้วจอห์นเคสอยู่ห้องไหนวะเนี่ย โอ้โห ต้องเดินหาอีก save ก่อนดีกว่ากลัวจะเจอ The Crooked Man อย่าเพิ่งมานะกด X สิจ๊ะ นี่อะไร เลทเวน นี่ชื่อคนแล้วเนี่ยแต่ละอันเนี่ย ไม่ไม่ต่อไม่เสียบปลั๊ก ตู้เต็มหมดเลยมีกล่องเยอะกล่องเยอะเหลือเกินกล่องใส่รหัสผ่านเนี่ย Holy what the ทำไมโรงเรียนกฎหมายถึงมีหนังสือคณิตศาสตร์ด้วยอ่ะ เป็นเลขที่ชี้ what the โอ้โห A binary number is made up binary digit บาจ้านี่กูต้องจำยังไงเนี่ยไหนนะ เออ เออ มันมีหลักการจำปะ เออเหมือนจะมีนะ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเข้าใจหลักแล้ว เข้าใจหลักอยู่คือมันมันจะมีหนึ่งกับศูนย์แต่ว่ามันจะเรียงไปเรื่อยๆ อืมเข้าใจเข้าใจละแต่ว่าต้องจดอ่ะ เดี๋ยวนะมีมีวิธีหนึ่ง ไม่ต้องจดก็ได้โอเคเรียบร้อยแล้วเซฟภาพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องใช้แน่ๆเลยดูจากสภาพแล้วมัน หลายอย่าง มันจะเป็นไดอารี่อีกแล้วเยอะจัง ยังไงก็ตามกฎหมาย เราทุนนี้อ่า numeric representation after all basic things such as on or off zero or one can represent much more complex number กฎหมายจะเป็นต้องต้องใช้เกี่ยวกับตัวเลขด้วยนั่นแหละนั่นแหละสักอย่างนึง ต้องใช้อะไรอย่างที่เล็กๆในการผลิตสิ่งใหม่ๆ เป็นวิธีคิดอย่างหนึ่งที่ทำให้ไปสู่ระดับระดับสูงได้ อาจจะแต่มันอาจจะทำให้ยุ่งยากนิดหน่อย มานี่แหละ แปลมั่วๆไป แล้วต้องหาว่าแต่ละห้องรหัสผ่านควรจะเป็นอะไร ฟรานซ์มอมอรี หนังสือเยอะมากขี้เกียจอ่านมากเลยไดอารี่อีกแล้ว ฉันทำก็โน้ตกระดาษโน้ตที่เกี่ยวกับรหัสผ่านหาย แล้วก็ ฉันก็เปิดคอมพิวเตอร์ของฉันเข้าไม่ได้ด้วยแล้วก็หัวหน้าฉันก็โกรธมากเลยมันแย่มากเลย ฉันคิดว่าฉันเขียนมันไว้ในห้อง ใน ห้อง reference นะห้องบรรยาย หนังสือฉันอาจจะอาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้นะฉันควรจะไปดูหน่อย ถ้าเกิดฉันใช้ ไอ ดี ของฉันเป็น password อย่างเช่น Andrew อย่างที่ Andrew ทำ my ไอ ดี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  Andrew Andrew ใช้ password เป็นเป็นเป็น ไอ ดี ตัวเองนะโอเคจำไว้ก่อน ฉันคงไม่ลืมอ่ะ แต่มันเสี่ยงเกินไป แต่ถ้าเกิดเธอใช้บ่อยๆก็คงไม่ไม่มีปัญหาอะไร ชื่อคนเยอะเหลือเกิน <laughs> อย่าว่างเปล่าทุก ในนี้ก็ไม่มีอะไรมีรหัสอีก เยอะเหลือเกินละ save ก่อน รู้สึกว่าเกมนี้จะนานห้องเอจุดนี้จะนาน ถ้าจะนาน เราต้องหาของอะไรใครได้กุญแจของใครมาวะ จอห์นเคส room โอเคชั้นสองถ้าจำไม่ผิดนะ ดิฟิล อูกไม่ใช่อูเก้ ชื่ออะไรก็ช่างมัน Reference room Computer room Parlor ชั้นล่างเหรอวะ ชั้นล่างก็ไม่ค่อยได้ดูเดี๋ยวลองดูชั้นล่างกันเนี่ย ฝั่งนี้ยังไม่ได้ดูเลย Faculty ตู้น้ำไม่ทำงานนะเข้านี้ What the มีอะไร มี Nameplate list Stacy Lizzie มีกระดาษเขียนว่า Stacy Lizzie มีกุญแจด้วย กุญแจห้องพยาบาลห้องพยาบาลอีกแล้วเหรอ ห้องพยาบาลกูไม่ใช่ห้องพยาบาล Paper list notice about กระดาษเขียนว่าให้สนใจกับกุญแจหน่อยฮะ Room Manager การจัดการห้องสำหรับเดือนนี้อย่าอย่าลืมกุญแจนะ Parlor Stacy Lizzie Reference Room Lethaven กุญแจห้อง Parlor อยู่ที่ Stacy Lizzie กุญแจห้อง Reference Room อยู่ที่ Lethaven เหรอกุญแจ Lecture Hall อยู่ที่ John Case คอมพิวเตอร์อยู่ที่ Francis Molly กุญแจเออมันเยอะจนกูงง อันแหละเดี๋ยวค่อยเก็บไว้ดูทีหลังกัน Store House ที่อูเก้ ไม่จำเป็นต้องรู้ เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดรหัสต่อไปได้ได้ก็คงหา อันต่อไปได้เรื่อยๆแหละมั้งนะ มันเยอะจน จนงง <laughs> นี่ห้องอะไรเนี่ย เอาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะโอเคช่างมัน แล้วห้องพยาบาลอยู่ไหนวะ ห้องการห้องน้ำด้วย ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ห้องห้องความสะอาดห้องคนใช้ ห้องคนคนเก็บกวาด <laughs> ไม่มีอะไรข้างใน มีกระดาษเมโม่ด้วย ทีนี้ต้อง ซ่อมเหรอ Deep fissure in the wall behind the ลึกลงไปในกำแพงหลัง ตู้ ฝั่งขวาในห้องใต้ดิน ต้องซ่อมเดี๋ยวนี้ ฮะ วัด จะทำตกใจ มันมืดมากเลย รายชื่อของ ของ ของหน้าที่ นักกฎหมายเกี่ยวกับคดีฆาตคดีอาชญากรรม จอห์นเคส Civil Law Civil <laughs> กฎหมาย เดี๋ยวนะ ลืมลืมลืม C International Law กฎหมายต่างชาติ ซินดี้ ปีเตอร์สัน Criminology ต้องจำไหมเนี่ย เยอะเหลือเกิน แต่พูดไปก่อนนะ เยอะจนไม่จนจนคิดว่า part นี้ยากคนคงจะไม่จบในสามสี่ part นี้ โอ้โห คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอดอะ นี่จะให้จำอะไรนักหนาเนี่ย กดโอ้จะโอ้กดพลาดอีก มีหมอด้วย อืมอุปกรณ์ทำความสะอาดกอง จะไม่ตายเพราะผีตายเพราะคิดหันไม่ออกเนี่ย ห้องพยาบาลอ่ะกุญแจห้องพยาบาล แห่แห่ นอนพักดีกว่าไหมมีเตียงให้นอนเลย เนี่ยทำเหมือนที่เคยทำนอนนึง ทั้งก็อยากว่างเปล่า หนังสือกับการรักษา เจอ parlor key ในตู้นี้ด้วยฮะ มียาด้วยนะ parlor คืออะไรวะ parlor ห้องรับแขกห้องห้องนั่งเล่นห้องห้องพักผ่อนหย่อนใจ โอเค save ก่อน save สิจ้ะ ยังไม่ได้ save เลยจ้ะ X Z แต่ X จ้ะ ห้องนี้ห้องอะไรเอ่ย นี่ทางเดินว่างเปล่ามีห้องแล้วจ้ะ เวรกรรม ข้างล่างไม่ไปเลย ห้องใต้ดินนี่หว่า ห้องใต้ดินฝั่งขวา ตู้เสื้อผ้า เอ้ย ตู้ ตู้ มีตู้ เอ่อ ที่ชั้นใต้ดิน กันทางอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ประตูห้องห้องเก็บของล็อกตู้ไหนวะตู้นี้ปะที่บอกต้องซ่อม ประตูมันไม่เปิดเปิดไม่ได้ เอ่อ item ไหนวะ screwdriver ไม่มีผลอะไรเลย crowbar <laughs> ช่างมันแล้วกัน ไปที่ห้อง parlor จอห์นเคสห้องไหนวะ Reference Room Computer Room อีกนานนะผมว่า parlor โอเค ห้องนี้ว่างเปล่าเหลือเกิน แต่มีอะไรบนโต๊ะด้วย Anthology and Album Line มีโคกมีโคก หนังสือรูปภาพถังขยะ What the อะไรเนี่ย นี่อะไร เหมือนเป็นศิลปะ โดยใช้เส้นลวดเนี่ย โลโลหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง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 แน่เลย ชัวร์ชัวร์ชัวร์ หนึ่งศูนย์ก็คือสองหนึ่งศูนย์หนึ่งก็คือห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือ คืออะไรวะหนึ่งหนึ่งห้าสอง สองห้า สองห้าหนึ่งห้า ทำทำโดยเลทวิน เป็นงานของเขา สองห้าหนึ่งห้านะครับ นาฬิกาหยุดเดินสองห้าหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งห้าได้แล้ว แล้วเลทวินอยู่ห้องไหนวะ สองห้าหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งห้า เอ้เดินไปเจอผีนะเว้ย เลทวิน อยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหน สองห้าหนึ่งห้าเจอแล้ว โอเค สอง ห้าหนึ่ง ห้า เย้ไขได้แล้วมีกุญแจห้อง reference room กุญแจอะไรวะ อ๋อใช่ใช่ใช่นึกออกแล้ว <laughs> ตอนนั้นเปิดไม่ได้ดีวะหรือเปิดได้วะจำได้เปิดได้โอ้ฮะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะโอ้โอ้ โอ้ยตกบันไดเฉยเลย ลุกขึ้นมาเอานั้นนั่นใครอ่ะ นี่ใครผลักเหรอวะโอ้เอาเอาเฮ้ย นั่นเป็นใครอ่ะ มาทำอะไรที่โรงเรียนนี้วะ ไอหัวหัวพังๆอ่ะ <laughs> หัวแหลมๆเนี่ย หัวแหลมๆเหรอฉันแค่มาหาใครเป็นคนน่ะ นายผลักฉันไม่ได้ถามเลยเนี่ยนายเป็นใครวะเนี่ย ชื่อฉันเหรอ เอ้ยไม่ใช่แต่บอกชื่อนายมาดีๆหรือว่าจะเรียกเรียกตำรวจดี กูชื่อเดวิดทาวเวอร์เว้ยเราจะรู้ได้ไปทำไมวะ ฉันนั่งหาใครเป็นคนอยู่ที่คิดว่าเขาน่าจะอยู่ที่นี่อ่ะ ฉันไม่ใช่โจรนะจ๊ะ เฮ้ยแน่ใจเหรอ ถ้าเกิด จะมีโจรที่ไหนที่บอกว่าเป็นตัวเองเป็นโจรล่ะ แล้วต้องการอะไรล่ะคำต้องการอะไรอ่ะคำยืนยันยังไง ตอนนี้บอกฉันนะว่านายเป็นใคร ฮะ ฉันคือดีดีแล้ว ฉันเรียนที่นี่ ฉันเลยกลับมาที่นี่กลับมาที่ที่นี่เพื่อที่จะเอาความทรงจำกลับมาเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละฟื้นฟื้นความทรงจำอ่ะนั่นแหละเออ ดี ชื่อนายเหรอ เป็นชื่อที่แปลกที่สุดไม่ไม่ใช่ชื่อที่แปลกที่สุดที่ฉันเคยได้ยินนะแต่ว่า เป็นชื่อเนชื่อมันเป็นชื่อเล่นของฉันไอ้โง่ ฉันคิดว่านายคิดว่าฉันได้พูดบอกชื่อจริงกับนายหรือไง เก้อแย่ น่ารังเกียจมากเลยอีนี่ แต่ฉันคิดว่า นายเขาไม่ได้ขโมยอะไรใช่ไหมล่ะ ฉันก็ช่างมันเถอะ กลิ่นแย่นะ เอ๊ะ อะไรวะ งง เขามีปัญหาอะไรกันแน่นะ เขาไม่ไม่ขอโทษเลยแล้วก็ แถมถุยใส่ฉันด้วย ผลักฉันด้วย ไปไหนวะเนี่ย ไปไหนแล้ววะ ลืมเลยแล้วไปไหน เอาไป reference room โอเค unlock โอเค ไม่เคยเข้าห้องนี้วะ <laughs> นึกว่าเข้าแล้ว โอเค save ก่อน อ่า hello นี่อะไร They say that people despise those who think similar to them. เขาบอกมีคนบอกว่าพวกเขาไอ้ผู้คน despise to จะ despise despise ดูหมิ่น คนที่เหมือนกับตัวเองเหรอ แต่ว่ามนุษย์ can hide any out เก็บความ อ๋อ จะจะดูหมิ่นคนที่เหมือนตัวเองแต่ว่าจะทำเป็นแสร้งทำเป็นดีไม่ไม่ไม่แสดงความรู้สึกออกไป แต่ยังคิดอยู่ดี เธอเธอคุณจะ ดูหมิ่นคนที่คุณเหมือนกับคุณมาก แต่คุณก็ยังมีส่วนหนึ่งที่คิดถึงเขาอะไรกันอยู่ มันเป็นมันเป็นไปไม่ได้มันไปได้เหรอไง อ๋อ พูดไปแล้ว ฉันไม่เข้าใจไอ้ไอ้ ไอ้เขาเรียกว่าอะไร philosophy มันเป็นอะไรวะทฤษฎีไม่ใช่เรียกว่าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ นึกคำแปลไม่ออกว่ะ ฟิ โซ ปรัชญาใช่ปรัชญา Wouldn't you just ตกลงจะเกลียดใครกันแน่เนี่ยงงมากโอเคช่างมัน หนังสือเกี่ยวกับ เอ่อกฎหมายนานาชาติ เยอะ กฎหมาย อันนี้ก็กฎหมาย เอ้ย คดีอาญาคดีแพ่งนี่ก็ช่างมัน ช่างมันขี้เกียจแปล เยอะเยอะเยอะรู้แต่ว่าเยอะมาก เป็นที่เรียนดีกว่า มีมีอ๋อ check in check out หนังสือชื่อหนังสือ check in check out นี่รูปภาพใครเนี่ย จอร์จไวท์เจ็ดสองหกถึงหนึ่งแปดศูนย์หกแปดสิบปี A Signatory of the Declaration เป็นบิดากฎหมายแล้วกัน <laughs> มันติดอยู่บนกำแพง แต่ว่า มันกลับจะหลุดออกมาแล้วอะถ้าเกิดใช้เครื่องมือถูก ฉันจะเอามาได้เหรอฮะหมายความว่าไง Screw a little loose. If I had the right to I could unscrew it. Screwdriver ใช้ได้ป่ะ Unscrew the screw holding the portrait. มีข้างหลังเขียนว่าหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกสี่เจ็ดด้วย แล้วห้องไหนวะรหัสเนี้ยหนึ่งหกสี่เจ็ดเดี๋ยวนะกระดาษเอาดีๆนะหนึ่งหกสี่เจ็ดโอเครกมากเลยหนึ่งหกสี่เจ็ดเขียนอยู่ข้างหลังโอเค ไปต่อไม่ได้เหรอติดอะไรวะจะดูในการท่าหน่อยไม่ได้ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาหนังสือสักอย่างมีลิฟต์ด้วยเหรอลิฟต์คนส่งหนังสือไปที่ห้องใต้ดินมีพลังงานไปไม่ได้ The shelf in the basement are for staff only. ตู้ตู้หนังสือในห้องใต้ดินสำหรับ staff เท่านั้น ใครที่เข้าไปในห้องนั้นอาจจะ must sign form and be ใครต้องการหนังสือในห้องนั้นก็ให้เซ็นชื่อไว้ประมาณนี้แหละ แล้วหนึ่งหกสี่เจ็ดมันห้องไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มีอะไรบอกได้ไหมอีนี่ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ หาหา ต้องหาห้องห้องจอนกันห้องจอนห้องไหนวะเนี่ยพาเริ่มโอเคผ่านห้องนี้ผ่านไปเฮ้ยอยากลิวิสแล้วห้องนี้ เรา crowbar กับ hammer ไปเลย เราได้ screwdriver ใช้ไปแล้ว คงไม่จำเป็นต้องใช้แล้วมั้ง ห้องนี้ห้องไหนวะบูเก้รหัสหนึ่งปะไม่ใช่ รหัสใครวะหนึ่งหกสี่เจ็ดเนี่ย ชั้นบน เลทเวนไปแล้วดีกว่าใช่ปะใช่ฟรานส์โมนี่ ไม่ใช่ โอ้มึนมาก มาพานี้แล้วมึนเลยซิดดี้ปีเตอร์สันตู้เซฟอยู่นี่ ไม่ใช่ แอนดิวโรบินสัน รหัสหกตัว จอห์นเคสเจอแล้ว หนึ่งหกสี่เจ็ดปะ ใช่ ได้กุญแจห้อง lecture hall ห้องอยู่ไหนวะ lecture hall เนี่ย อ๋อห้องห้องข้างล่างตรงกลางปะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะถ้าเกิดอย่างนั้นก็ต้องตอบ part หน้าครับโอเคกับ Crooked Man ก็ bye bye see you later ไปละ bye.